อืม อืมเรียบร้อยโดดไปแล้วหนึ่ง นั่นแน่ ไปก่อนเพื่อนเราสู้ไม่ได้หรอก มันแวนเลยนะ เก็บคลิปก่อนเฮ้ยสวยสวยสวย เพื่อนเราไปก่อน อืม เงี้ยวเฮ้ยไม่โดน
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
อืม อืมอีวิลซัน โอ้โอ้สวยเพื่อนโอ้ยยกได้ดีมาก
An enemy has been defeated.
ไม่งั้นผมโดนรวบไปแล้วนะเมื่อกี้
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เฮ้ย สวยเพื่อนตะคุบ ได้ฟ้าจะกบโอ้โหโมเมนต์เนี่ย โดด สวยนี่เนี่ยสวยเพื่อน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โชว์โชว์โชว์โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันเข้าไม่ได้นะเข้าไม่ได้
กำลังถูกส่งออกไป
อืมมันแม่นจัง ดีแล้ว ใจสลาย ชูชู โอ้ก็มาด้วย อืมโอ้สวยสวยสวย แต่ว่ายากนะมันเยอะกว่า บอกไม่ได้เลยเพื่อน
An enemy has been defeated.
อยาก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 เบอร์เลย สวยครับ สวย สวยเพื่อนดึงเราไปแบบนี้ เออสวยงามสวยงามไงแล้วไงแล้ว ทำกูเยอะ เฮ้ยเคยเป็นมังกรนะเพื่อน เออเออโอ้โอ้โอ้ ไม่สวยเพื่อนทำมาก่อน มันผลักไปยังเนี่ยผมไม่กล้าเข้า
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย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 
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โชว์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 
Has been destroyed.
เอามาเพื่อนไม่รู้ <laughs> ไม่นะ ออกไปโอเคไม่โดนนะ โอ้โหสวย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 มากนิดเดียว สวยครับ หอกหอกโดนไหมโดนสวยปุ๊บปุ๊บอีกทีนึงสวย <laughs> อืม เฮ้ยเฮ้ยไปไหน มีคนแล้วงั้นเหรอมีหรือเปล่านะเช็คซิเฮ้ยมีจริงมีจริงมีจริงมีมีมีมึงเนี่ยเองปุ๊บฟิก ปุ๊บเอ้ยไม่ตายเลยได้ไหมได้ไหม อืม เฮ้ยขอโทษเพื่อนตอนนี้ไม่เอา ตี ออกไปนี่โดนนะโดนนะ ตายได้นะตายได้นะ ขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้แรงเนี่ยแรงมาก ไม่ทันไรก็จะตายซะแล้ว โอ้ขังได้นะเลย ชืบ มีผักหรือเปล่า เอาผักได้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 โอ้ย ข้ามมันเพื่อน ทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ อุ้ยโห บัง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 สวยสวยสวย ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วตอนนี้ไม่สวยแล้วเพื่อนถอยก่อนโอ้ยโอ้ยบ้าไปแล้วลิเลีย เกือบโดนกบ แต่กบเข้าอย่างนี้ตายนะเพื่อนได้ไหมสวยโดนนกกระจิบยิงไป ดูแฟตมึงเก่งนะเพื่อนนะ ทุเรศแรงถอยก่อน เราผมเปิดดาร์กได้นะ เออ มาช่วยแล้วจ้าเอาชิปหาย โอ้โห โอ้ ได้ไหมผมน่าจะได้อยู่นะโอเค เออตัวเดียวเพื่อนน่าจะผมน่าจะไปช่วยเพื่อนก่อนนะเด็กๆอย่างจุกดง เด็กๆอย่างจุกดง เฮ้ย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 ได้นะ อือหือ โอ้ฟิกมาเลยเหรอเพื่อน สุดจะประหลัดบอกไว้ได้แวนนะน่ะ แวน แวนแวนแวนเอาหกไป มาดูแฟลชมาแฟลชลูกพ่อ เออบังบังโอ้ขอโทษขอโทษไม่ทันเห็นเพื่อน เออ เออ sorry sorry เลย โอ้โหขอโทษ เฮ้ยเฮ้ย ชุบ ชุบชุบเอามึงก่อนเลยพ่อหนุ่มไปหาดูหน่อยนะ หอกโดน สวย มังกรได้นะเนี่ยถ้าโดนไม่โดนฉีกระแทกนะฮะ ฉีอยู่ไหนเอ่ยฉีอยู่ไหนเอ่ย ฉีไหนวะฉีไหนวะมานี่มานี่ ออกไป เพื่อน ไม่ตัวแฟลตแบบ follow kill ได้ไหมโอเค บังให้นี่เราที่เฮ้ยเวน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 โดนนะเนี่ยอืม นิดเดียวนิดเดียวโอ้โหไม่นิดแล้วกูนี่แหละ อือ อืออืออือ อืออือขอโทษเพื่อน โดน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 แต่ว่าเราหมดแล้ว โอ้โหเมื่อกี้เกือบดีนะเพื่อนมาช่วยทันไม่งั้นไฟแตกไฟแตกมีไหนเปล่าเอ็ดใหม่เมื่อนี่เหรอ เฮ้ยมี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  ผมไม่มีสติด้วยสิโอ้โหไหวไหมเนี่ย โอ้กลับมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไร ตั้งแต่เมื่อไร ได้สอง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 สวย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเลนใจนะเพื่อน หกโดน ทีนึงโอเคขอโทษขอโทษขอโทษ มันเลงจังเลย แฟต ต้องแฟตอืมเรียบร้อยต้องแฟต ผมว่าผมน่าจะได้สักตัวนะ เฮ้ยโดนโดนฉีโดนฉี นี่นี่ออกมาแล้วเฮ้ยบัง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 ได้ไหม อืออือ ต้องแรงแล้ว เฮ้ยขอโทษไม่แรงไม่แรงไม่แรง เสียวจังเลย เดี๋ยวเจอยาเราเกิดรู้เรื่องนะ มาอีกแล้วไอ้กบเอ้ย หนึ่งนั่งหนึ่งเมามาบอกว่าไง เดี๋ยวกูอะไรเนี่ย อะไรเดฟเฟนอะไร โอ้โหขอโทษขอโทษเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมถอยก่อนไหมเพื่อน ถอยก่อนไหมเพื่อน เลือดผมไม่พร้อมไม่ใช่ไร เดี๋ยวขอดูเลือดก่อนนะ โอ้ยดาร์กดาร์กดาร์กใหญ่ดาร์กใหญ่ โอเคเดี๋ยวแฟดกันแล้วนะผมไป ไปดูไปดูดีกว่านะ โดนนั่นแหละไม่รู้โดนอะไร ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ my god มีคนดักเลย สวยสวยสวย สวยโอ้ดักไปไปแล้วนะ โอ้โหไปปุ๊บปุ๊บ ได้ไหม น่าจะได้อยู่นะโอ้โอ้บังบังได้บังบังอยู่บังอยู่บังอยู่ ผมลืมผมลืมผมมีประกอบเกิดนะเมื่อกี้ เอาไงเพื่อนเอาไงเพื่อนถอยก่อนไหมถอยก่อนไหม ถอยไปกันก่อนไหม เฮ้ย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 เวนได้นะเนี่ยสวย ยังไง สวยมากสวยมากสวยจริงๆสวยแบบไม่รู้จะสวยยังไงแต่ก็ แต่ก็ต้องกันก่อน <laughs> ต้องการบ้านก่อนนะ เดี๋ยวดอกระวังด้วย โคตรแรงโคตรแรงโคตรอันตราย เฮ้ยใครเข้าไปอะแฟลชไม่นะเพื่อน เฮ้ยแฟลชได้เหรอ บังนี่ไงล่ะ ขอเท่ไปเลย เรารอเพื่อนกันนะนะไม่จำเป็นต้องรีบพอไปแล้วเฟีย มามันหายตัวไปแล้ว ต้องเล่นนะต้องเล่นนะ มันต้องเล่นเชื่อเพื่อนเชื่อเพื่อน ต่อยก่อนไหมโอ้มันมันใครมันใคร มันใครต่อยมาต่อยมา ไม่นะ
ถูกโจมตี
อือหืออือหืออือหือ
Destroyed.
ไม่นะ ที่น้ำแข็งใจว่าเพื่อโอ้ยเลีย เลียจิตสาหัส
ของเรากำลังถูกโจมตี
มาที่บ้านมาที่บ้านมาที่เอ้ย
But honestly, you've gotta know that this ain't living. But we could run from Elysium.